ปวดฟันมากค่ะ ปวดแบบปวดมาก มากๆ ปวดฟันมากเนาะ
นะคะว่า นาโอมิเนี่ยกำลังออกจากสถานบำบัดยาเสพติด นะคะ แล้วก็ปรากฏว่าสถานะที่ผู้คนสนใจนะคะ ก็ปรากฏว่าพอตีข่าวปฏิเสธ นะคะเสนอความจริง ศาลกำลังจะบอกเราค่ะว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นบุคคลสาธารณะบังมาตลอด นะโรคอะไรบางอย่าง บอกว่าเฮ้ยเขานะคะ เขาก็ดูแลตัวเองค่ะ แล้ว
ค่ะก็จะมาเล่า <coughs> ประสบการณ์นะคะ ผ่าฟันคุด มันคือถอนฟันคุดค่ะ จริงๆเราอะเคยถอนกับผ่าฟันคุดไปแล้ว3ซี่ก็คือมีบนขวา ล่างขวา ล่างซ้าย แล้วทีนี้มันเหลือบนซ้ายตรงนี้ก็คือ วันนี้ไปหาหมอหมอบอกว่ามันก็มีมานานแล้วแหละ แต่ทำไมไม่รีบมาเอาออกตอนนั้น เราก็งงๆไม่ได้ ทีนี้มันแทงกระพุ้งแก้ม ก็เลยไปให้หมอเขาดู จริงๆมันออกมาเยอะแล้วแหละ จากที่ดูตัวฟัน แล้วทีนี้มันก็ได้ใช้วิธีการถอนออกนะคะ ก็คือดีแล้วไม่แพงด้วย <laughs> คือมันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วมันค่อนข้างลึกมากแบบ นึกออกว่ามันเป็นฟันกรามแล้วมันอยู่ในสุดแล้วมันขึ้นมาแทงกระพุ้งแก้มแบบนี้ คือกระพุ้งแก้มนี้ฟันมันขึ้นมาแทงแบบเนี้ย นี่หมอเขาเหมือนต้องดันออกอะตอนความรู้สึกที่ดันอะมันคือแบบ มันแน่นไปหมดมันแบบแน่นตึงแน่นตึงแน่นแน่น แต่มันไม่เจ็บไงเพราะว่ามันเป็นยาชา แล้วหมอบอกว่ามันมีแบบว่าหกรากอะไรก็ไม่รู้แล้วเอาฟันให้ดูก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะมันเหมือนพวกต้นบอนไซอะน่ากลัวมาก ตอนนี้ก็หลับไปก็เพิ่งตื่นมานะคะ ทุ่ม 35 36ประมาณนี้ ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้แต่แค่รู้สึกว่ามันรำคาญแล้วก็มันตึงๆ แล้วก็มันจะวืดอะวืดวืดวืดหัวเราะมากๆก็ยังจะวืดวืดอยู่ตุบตุบตุ๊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 บแนะนำนะคะ ใครเป็นเด็กเกษตรหรือว่าอยู่แถวๆนี้นะคะ แนะนำนะคะ KU Dental ดีมากสีซี่ของเราก็ที่นี่หมดเลยจะราคาแพงหน่อยผ่าเสร็จก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรกับใครเขาเลยนะคะ ดีมากไปค่ะไปค่ะ โอ๊ยเสียวมันวืนๆอะ ใครก็ได้ชวนกินตี๋น้อยหน่อยอยากกินชาบู <laughs>